โมมากิน ชาแนล
สวัสดีค่ะ พบกับโมช่องโมมากินอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านข้าวโพดคลุกเนยค่ะ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะคะ แต่โมชอบความที่เขาจัดร้านได้แบบ ทำไมถึงอยากไปกินร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นร้านรถเข็นเล็กๆนะคะ เขาขายแก้วละ 20 บาทค่ะ จะใส่เนย ใส่น้ำตาล ใส่นมนะคะ แล้วเขาก็ขายเฉพาะงานด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศการขายได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็อัดเสียงอีกแล้วค่ะ เนื่องจาก เสียงมีลิขสิทธิ์นะคะ
ปกติขายอยู่ตรงไหนอะจ๊ะ
ยินดีน้อมรับปัจจัยของทุกท่านเลยนะครับจะมากจะน้อยจะเป็นเหรียญบาทเหรียญ5ก็ดี นะครับเราไม่ได้ตั้งราคาจำกัดราคาแต่อย่างใด
เชิญค่ะ ข้าวโพดแก้วหนึ่ง
วันนี้เราไม่คิดเงินคุณปรารถนาสิ่งใดนั้น
20 จ้า
นะครับก็ขอให้บารมีขององค์หลวงพ่อพุทธโดลใจ นะครับขอให้บารมีขององค์หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง
อุ้ย
ขอให้บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพระคู่บ้านคู่เมืองของพระนครศรีอยุธยา พระช่วยเมืองชูเมืองจงดลบันดาลประทานพร ให้บรรดาพี่น้องนั้นจงโชคดีมีความสุขในโอกาสใกล้จะปีใหม่ เหลือเวลาอีก 7-8 วัน 9 วันก็จะปีใหม่ นะครับก็ขอให้ใช้ชีวิตกัน นะครับอย่างมีความสุข นะครับใกล้จะปีใหม่แล้ว พรใดเลิศพรใดประเสริฐ นะครับจงเป็นของท่านและก็ครอบครัว นะครับอย่าได้มีทุกข์ นะครับอย่าได้มีโศกสัพพโรคสัพพภัยนั้นอย่าได้มี นะครับอโลหยาปรมะลาภา
ขอบคุณค่ะ
นะครับความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
แม่ค้าโมเอาถ้วยหนึ่งค่ะ
นะครับไม่ว่าท่านจะมีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอะไรก็แล้วแต่
ถ้วยหนึ่งเหรอคะครับผม
นะครับถ้าชีวิตของท่านนั้นมีแต่ทุกข์มีแต่โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับเราก็ใช้ชีวิตกันนั้นค่อนข้างที่ลำบาก จะเดินทางไปก็แต่โรงพยาบาล นะครับไม่ว่าจะไป นะวันเว้นวันนะครับชีวิตของเรานั้นก็จะไม่มีความสุข วันนี้เราก็มาอธิษฐานกันว่าข้าพเจ้านั้นขอฝากทุกฝากโศ ฝากลูกฝากหลานหรือสรรพเคราะห์เสนียดจัญไรต่างๆขอฝากไว้กับผ้าผืนนี้อย่าให้ครอบครัวของข้าพเจ้าหรือว่าตัวของข้าพเจ้า มีทุกข์เลย นะครับก็เปลี่ยนผ่าน นะครับ ก็อย่าให้มีทุกข์เลยนะครับถ้ามีทุกข์ขอให้หมดทุกข์นะครับถ้ามีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับวันนี้เป็นวันที่6นะครับบรรดาพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
นะครับวันที่6แล้วนะครับก็ ขอให้เที่ยวงานกันนั้นจงมีความสุขตลอดระยะเวลาทั้ง10 วันด้วยกัน นะครับตลอดระยะเวลาวันนะครับเจ้าหน้าที่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะครับภาครัฐ ภาคเอกชนต่างๆที่ได้ร่วมด้วยช่วยกัน นะครับจัดให้มีงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับจาก
เราตามไปดูว่าแม่ค้าขายอยู่ตรงไหนนะจ๊ะ
นะครับในนามของหน่วยกู้ภัยพระนครศรีอยุธยา นะครับเวลาในขณะนี้ก็
ไม่อยากเขาหลังได้แปะเขาหลังพวกนี้ได้แปะป้ายทำป้ายไว้คนก็จะว่าจะได้รู้ มีในหัวเหรอใช่ ขอบคุณครับขอบคุณคุณพี่เสื้อดำครับขอบคุณพี่เสื้อดำนะฮะที่มากับแฟนใช่ไหม มากับแฟนใช่ไหมครับ ดีดีครับ เดี๋ยวเขาบอกว่าจีบคนโสดนะคู่แข่งเป็นแสนจีบคนมีแฟนนะคู่แข่งคนเดียว เราเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับถุงเท้าคู่ละ10 บาทนะด้านนี้เลยนะฮะถุงเท้าคู่ละ10 บาทนะฮะ11 คู่100ไปเลยนะง่ายๆนะ เนี่ยเราประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะเผื่อเขาจะเอาถุงเท้ามาให้เรากินบ้าง จะบ้าไง เมื่อกี้เนี่ยหาเส้นเสียงมนแคนแตกนะเพราะว่า หมูปิ้งไม้ละ5 บาทฝากวันไปยังไม่ได้กินเลยวันนี้นะหมูปิ้งไม้ละ5 บาทฝั่งนู้น